แย่เย่เย่ เย่ เอาละฮะวันนี้เราอยู่กันใน map story map story ผีที่ผมชื่นชอบมาก แต่เหมือนเพื่อนจะเล่นอันนั้นนะเพื่อนเล่นกับเราไหม เหมือนเอาเอาเหมือนเหมือนเพื่อนจะไม่เล่น <laughs> งั้นเราไปอันนี้ดีกว่า อันนี้มันน่าจะอัปเดตมาใหม่นะอุ้ยผมมาเล่นมานานแล้วอ่ะ ผมเล่นช่วงที่ obby ไม่ใช่เป็นแบบนี้ไม่ใช่ obby ดิล็อบบี้ไม่ใช่เป็นอย่างเงี้ย เออ ไม่น่าใช่ โอเคโว้ว ภาพก็จะสวยนะถามว่าภาพแบบเหลี่ยมไหมแบบ Roblox ไหมก็ ก็ไม่เหลี่ยมแบบ Roblox นะ โอเคปึ๊บอ้าวสมุด Roblox โอเค หนังสือ โอเคกล่องได้ไหม เหมือนผมจะเริ่มไม่ไหวแล้ว แล้วมันจอสั่นๆ โอ้ยอย่างนี้ผมผมเวียนหัวหรือเปล่า ผมจะเวียนหัวไหม อ่า ห้องพักของผมนะ อ่า ห้องน้ำโอเค อืม โอเค นี่ โอ้โห ให้เราเห็นอย่างนี้เลยเหรอ โอเค มีเทียนด้วย จุดเทียน โรแมนติกจังเลย ฮัลโหล เกมไม่ได้บอกอะไรเลย เราตื่นมา โอเค เราตื่นมาเที่ยงคืน อะสมุด Roblox อือฮึ นี่ อุ้ย เรามียาอะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลย โอ้ของเล่น โอเค หมดแล้วศึกษา จอจะสั่นไปไหนเนี่ย จอสั่นวิวผมเวียนหัวนิดนึง โอเค ทุกคนได้ปะไม่ได้ เหมือนให้เราทำอะไร จุดเทียนให้ครบบ่ หรือลงไปอาบน้ำหรือนั่งขี้ อ๋อ เรานั่งขี้ ฮัลโหลเมื่อไหร่ผีจะมาหรอ แล้วก็อาบน้ำเนาะ เปิดนี่ปะอ่ากดค้าง <laughs> อาบน้ำยังไงเนี่ย <laughs> อาบน้ำยังไงเนี่ย โอเค อาบน้ำน่าจะเป็น เราไม่น่าเราไม่น่ามีรูมเมทนะอืม ไม่น่ามีรูมเมทอืม แล้วผีจะมาหลอกเราไหมอ๋อ ยังยังยัง นี่ไง อ๋อ เนี่ยเติมน้ำอยู่ เติมน้ำอยู่ แล้วก็มี แล้วเราก็ดีนะไม่มีม่านถ้ามีม่านก็จะเหมือนพล็อตเรื่องหนังสยองขวัญ ไม่น่ามีนะมั้ง อ้าวไงต่อ โอเค เอ่อ อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้เราอาบน้ำอยู่ หรือเราจมน้ำ เราไม่น่าจมน้ำอ่ะ เราน่าจะ อ๋อ เราหลับ เราหลับแบบแช่อ่าง โอ้โห เปื่อยตายอ่ะ ร่างกายเปื่อยตาย <laughs> ร่างกายน่าจะเปื่อย โอเคโอเคเราทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อย โอเค เย่คุณสะอาดกว่าที่เคย เอ้า แค่เนี้ย แล้วมันพิเศษยังไงนะเนี่ยมันบอกเขียนว่า มันเขียนว่าพิเศษแล้วมันพิเศษตรงไหนอะ เอออาบน้ำเลยไม่มันตรงไม่จุดละ อาบน้ำเลย ละลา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  ละลาละลาละลาเติมน้ำเติมน้ำไม่น่าขนาดนี้เลยเหรอ เออเออก็อย่างนั้นแหละ อ่ะ โอ้ อ่า ปุ๊บ อ่าปุ๊บ ทำไมอ่ะ ผีจะมาหลอกเหรอแล้วทำไมเราปิดตา รอบนี้เราลองปิดตาดิลองปิดตา เปิดปุ๊บ อ่าประตูปิด เปิดเปิดเปิด เปิดปุ๊บ อ่าประตูเปิด <laughs> อะไรอ่ะโอเคเราลองมาถึงสักตรงกลางหน่อยแถวตรงกลางมันแค่ประตูเปิดปิดอ่ะน่าจะง่ายเกินไปเปิดปุ๊บ
Boom.
โอเคเราต้องอาบน้ำให้สะอาดโอเค โอเคเราจะลองใกล้แบบลองอยู่ตรงกลางอ่ะ <laughs> โอเค โอเคเปิดปุ๊บ อ้าวมืด อ้าว เฮ้ยเจ๋งอ่ะอยู่ด้านบนปะ อ่ะอาบน้ำต่อ เราต้องหลับตาทุกครั้งอาบน้ำเหรอ อ๋อนี่ไงเวลาเราสระผมไงเราเจอผี วาย คุณแพ้คุณตายว่าคุณสกปรก <laughs> คุณตายว่าคุณสกปรก โอเค แปลกๆนะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าไม่ใช่นิทานดิแบบนี้สอนให้รู้ว่าคุณต้องอาบน้ำให้สะอาดก่อนไม่งั้นผีจะมาฆ่าคุณ ไม่รู้อ่ะสงสัยเพื่อนบ้านเราไม่ชอบเราตัวเหม็น อืมหรือเราไอ้นี่ขี้เราไม่กดชักโครก เออ หรือเราขี้ไม่หรือเราขี้ไม่ล้างตูดอ๋อยังมีอันนี้อยู่ หรือเราขี้ยังไงวะ <laughs> ไม่รู้ไม่รู้อาบน้ำก่อนอาบน้ำก่อน <laughs> บอกกันดีๆก็ได้แต่จริงไม่ต้องบอกหรอกเป็นที่เราอะ <laughs> ลองแบบใกล้จะอาบเสร็จแล้วแต่อาบไม่เสร็จเพราะเราตัวเหม็นไม่ใช่ เราลองใกล้จะแบบใกล้จะอาบเสร็จแล้วแต่อาบไม่เสร็จ อ้าว อ้าวผมอาบน้ำไม่เสร็จอ่ะ อ้าวผมอาบน้ำไม่เสร็จ เอ้าเอ้าเอ้าเมื่อกี้ยังไม่เสร็จนะ